สามร้อยยี่สิบ ออกแล้ว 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 ออกแล้วอายากะอายากะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย What สวัสดีทุกคนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดในส่วนของกาชาตู้อายากะกันนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็มีในส่วนของ Primogem สูงถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน Primogem กับอีก เจ็ดสิบ roll เลยนะครับแถมยังมี roll ฟ้าเหลืออยู่ตั้ง แปดสิบ roll นะ เรียกได้ว่าเป็น ไอ ดี ที่ full ไปด้วยเม็ดกาชาจริงๆนะฮะ ซึ่งถามว่าไอ้ ห้าหมื่น Primogem เนี่ยมันแลกได้กี่ roll ก็แลกได้ สามร้อยสิบแปด roll นะครับ พอเอาไปรวมกับ เจ็ดสิบ roll เราก็จะได้อยู่ประมาณเอ่อเท่าไหร่วะ สามร้อยแปดสิบกว่า roll นะครับ ซึ่งมันดูไม่ครบ สี่ร้อย ใช่ปะแต่ว่าเวลาเราสุ่มเนี่ยเราก็จะมีเศษเกลือไปแลกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิน สี่ร้อย roll แน่นอนครับในคลิปนี้ ซึ่งเป้าหมายของเราในวันนี้ครับคือการเปิดอายากะ ซี หก นั่นเองครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอายากะ ซี หก เนี่ยมันจะใช้ Primogem สูงในเท่าไหร่นะ แต่ผมหวังว่าภายใน สี่ร้อย roll เนี่ยผมจะได้อายากะ ซี หก นะครับ เพราะว่าผมอวย ซึ่งถามว่าไอ้ ห้าหมื่น Primogem เนี่ย ถ้าเทียบกับการไปเติมเองเนี่ยครับ เราจะเสีย Primogem เท่าไหร่ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการเติมในส่วนของแพ็ค สามพันเจ็ดร้อย เนี่ย ถ้าไม่มีคูณสอง เราจะได้ประมาณ แปดพันแปดสิบ Primogem นะครับ ซึ่งเทียบได้กับ ห้าสิบ roll เนาะ ซึ่งสมมุติว่าเราไม่มีคูณสองเลยเนี่ย ไอ้ ห้าสิบ roll ตรงนี้เนี่ยครับ พอมาเทียบกับ สี่ร้อย roll แล้วเนี่ย เท่ากับว่าเราจะเสียเงินไปทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับ หรือว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมีมูลค่า สามหมื่น บาทเลยครับ คือแค่ Primogem ตรงเนี้ย สามหมื่น บาทแล้วนะฮะ ยังไม่รวมกับ Primogem เม็ดฟ้าตรงนี้อีก แปดสิบ roll นะ ซึ่งเรียกได้ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมีมูลค่าที่สูงตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวละครแล้วนะครับ แต่ คุณเชื่อไหมฮะว่าผมซื้อ ไอ ดี นี้มาในราคาเพียงแค่ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ เพื่อใครสงสัยนะครับว่าผมไปหา สี่ร้อย roll นี้มาได้ยังไงนะครับ คือผมเนี่ยไปซื้อ ไอ ดี reroll มาจากร้านอาร์เคดซึ่งร้านอาร์เคดเนี่ยเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพนะครับที่มีประกันให้ตลอดชีพ ก็คือตราบใดที่คุณซื้อ ไอ ดี มาเนี่ยจากร้านนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะโดนแฮ็กคุณจะโดนแบน คุณจะโดนดึง ไอ ดี คุณก็จะสามารถขอเงินคืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อ ไอ ดี มาในราคาเท่าไหร่ก็ตามนะฮะ ซึ่งในส่วนของวันนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อในส่วนของ ไอ ดี ดองโรราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้มานะครับ ก็คือจะเป็น ไอ ดี ดองโรที่มี Primogem สูงถึง ห้าหมื่น นะ ซึ่ง ไอ ดี ที่ผมได้มาเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน Primogem นะครับ แล้วก็มีเพชรดองอยู่ที่ เจ็ดสิบ roll เนาะ ซึ่งมากกว่าปกอีกเห็นไหมปกมันเขียนว่า หกสิบ roll นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเออไอที่เขียนว่าเหลือศูนย์ชิ้นเนี่ยจริงๆแล้ว ไอ ดี reroll เนี่ยมันไม่ได้เหลือศูนย์ชิ้นนะครับ มันจะมีเขียนกำกับไว้ด้วยว่า ซื้อกับแม่ค้าเท่านั้น ก็คือคุณกดไอ้ตรงรูปรถเข็นอย่างเงี้ยแทนที่ว่ามันจะมีปุ่มให้ซื้อนะครับเขาจะให้ติดต่อกับร้านค้าเนาะซึ่งเราก็ต้องไปคุยกับแม่ค้าเอาเองนะครับซึ่งใครที่สนใจเนี่ยผมมีลิงก์อยู่ใน description นะครับผมนะก็สามารถไปซื้อ ไอ ดี reroll ไปอุดหนุนร้านนี้กันได้นะครับเขามีประกันให้ถาวรตลอดชีพนะ อันนี้เป็นจุดเด่นของร้านเขาเลยนะครับโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงผมว่าเรามานั่งเปิดกาชากันเลยดีกว่าครับผมหวังว่าผมจะได้อายากะ ซี หก จริงๆนะเว้ยทุกคน คือหลายๆคนที่ดูช่องผมมานานเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นซิมอายากะนะครับ หรือมีอายากะเป็น waifu นั่นแหละ แล้วผมเนี่ยอยากได้อายากะ ซี หก มากนะครับ แม้แต่ใน id ตัวเองก็ตามนะ แต่แน่นอนว่าผมไม่มีตังค์ไอ้สิบ roll แรกฮะ แน่นอนครับ ช่องกูเกลืออยู่แล้วครับ โอ้โห มาเป็นปลาโวเลยทีเดียวเชียวนะฮะ <laughs> จัดไปครับ ยี่สิบ roll จริงจังปะเนี่ย เฮ้ย ทุกคน จริงจังปะเนี่ยอุ้ยผมคอเกือบแตกเลยกูตะโกนเนี่ย เฮ้ยผม เฮ้ย อันนี้กูไม่ได้จัดฉากนะเนี่ย ไอ้เหี้ย เกิน ตัวอะไรวะ อายากะ อายากะเหอะ อุ้ยมันลึกจังอะกิโลเนี่ย อายากะ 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 ไอ้เหี้ย ดีลุกมาไหมเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าออกไวเดี๋ยวผมดูประวัติการสุ่มดิ เห็นปะ ผมยังไม่เคยเปิดตู้กาชาตรงนี้เลยเว้ย ไม่เคยเปิดผมได้ดีลุกใน ยี่สิบ roll แล้วนะฮะ เรียกว่า id เสริมดวงจริงๆนะฮะ ร้านอาเขตเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องเรื่องแบบ id เสริมดวงมากๆนะครับ ครั้งแรกที่เราเคยซื้อ id นี้เนี่ยผมได้แทบจะทุก สิบ roll เลยนะฮะในส่วนของตัวละคร ห้า ดาว แต่ว่ารอบที่สองเนี่ยผมได้อายากะตอน roll ที่ แปดสิบ มั้งเออ ซึ่งมา id นี้เนี่ยได้ดีลุกตั้งแต่ ยี่สิบ roll แรกเว้ยทุกคน เชี่ย ผมมีความหวังแล้วเว้ยว่าผมจะได้ ซี หก อ่ะ จัดมาดิ roll ที่ สามสิบ ฮะ ผมจะดูว่าผมจะได้อายากะนะภายในกี่ roll นะครับ หมายถึงว่าอายากะ ซี หก อะนะ ตอนนี้เป็นเดียวหน้าครับ ไม่มีอะไรมาก สี่สิบ roll ฮะ เอ้ย หรือว่าเราจะนับเป็นแบบว่าหลังจากทุกครั้งที่ได้ทองดี ถ้าเกิดว่าเรานับแบบหลังจากทุกครั้งที่ได้ทองเนี่ย ตอนนี้จะเป็น roll ที่ ยี่สิบสอง นะครับ อ่ะ roll ที่ สามสิบสอง ฮะ ฮะ ทุกคน กูไม่ได้จัดฉากจริงๆนะเว้ย มัน มันสามสิบ roll เว้ย มันสามสิบสอง roll นี่ไง ได้อากาศแล้วทุกคน ภายในเท่าไหร่อ่ะ รวมทั้งหมดก็ประมาณ ห้าสิบกว่า roll วะถามจริง ได้โคตรไวทุกคน ไปครับ roll ที่ หกสิบ ในกลุ่มดาว เดี๋ยวผม ผมว่าผมเปลี่ยน Primogem ให้มันเป็นเม็ดกาชาดีกว่า นะฮะ เราจะได้เห็นแบบเลขเท่ๆสามร้อยกว่า roll โอ้โหโคตร อยากเห็นภาพนี้ใน id ตัวเองมากอ่ะ หนึ่งร้อยสิบโล ซีหนึ่งสักทีเหอะไอ ร้อยยี่ฮะ โอ้มาสักทีครับโอ้โห รอบนี้ฮะ ต้องมาลุ้นกันอีกว่าผมจะได้อายากะกี่ตัวนะ ร้อยยี่สิบโลอายากะอายากะ อายากะผมว่าเราต่อไปอายากะได้แน่ ยังไม่ใช่ อายากะ ตีหนึ่ง ตีหกเลยอุ้ยอายากะมาแล้ว ไม่หลุดเลทว่ะทุกคน ตีหนึ่งแล้วฮะอุ้ยซิงชิวสวย แต่อยากได้อายากะอีกตัวว่ะมีปะโอ้ยหมดแล้ว ซีหนึ่งฮะ ซีหนึ่งแล้ว โลที่ร้อยสามสิบไป ยังไม่ได้ครับร้อยสามสิบร้อยสี่สิบครับ ก็ยังไม่ได้ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบผมว่าดวงผมเริ่มแย่แล้วว่ะผมขอไปเปิดตู้กาชาแบบตู้ถาวรแบบเคลียร์โรฟ้าให้หมดก่อนได้ปะเออเนาะ แบบเคลียร์แบบ speedrun เลยฮะ สิบโล เอาอีกแล้วเหรอ ตัวนี้ตู้ถาวรผมก็ยังไม่เคยเปิดเห็นปะ แต่ผมจะเปิดในส่วนของตู้อายากะต่อเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นโลที่ร้อยหกสิบเนาะโอ้โหยังไม่มาว่ะทุกคนร้อยเจ็ดสิบครับ ยังไม่มาว่ะอายากะต้องมาแล้วปะ ยังไม่มาอันนี้กี่โลแล้ววะเนี่ยจะสองร้อยโลแล้วปะอันนี้ร้อยแปดสิบแล้วใช่ปะเอออันเนี้ยไออันเนี้ยโลที่ร้อยแปดสิบโอ้ my god ยังไม่ออกว่ะ เชื่อผมว่าออกเป็นโลที่สองร้อยแน่เลยทุกคน <laughs> ชิบหายแล้วแล้วกูจะได้อายากะ ซี หกไว้เนี่ย มาแล้วทุกคนมาแล้ว อันนี้โลที่เท่าไหร่นะ อันนี้โลที่ เอ่อน่าจะ ร้อยเก้าสิบไหม แต่แถวนั้นไม่ก็สองร้อยนะฮะเออ อายากะอีกหรือเปล่าตอนนี้ผมมีอายากะ ซี หนึ่งแล้ว ขอขอแบบ อันเนี้ยแบบไป ซี สี่ เลยได้ไหมแบบสอง สาม สี่ สามตัวในตู้เดียวเลยได้ไหม มาตัวถัดมาอายากะแน่อุ้ยไม่ใช่ว่ะ อายากะ ไอ โอ้ทุกคนมันเหลือแค่ร้อยแปดสิบโลแล้ว ผมจะได้ปะวะเชี่ย โอ้โห ยากอยู่นะอันนี้ผมเพิ่งได้ ซี หนึ่ง เองปะ อันนี้น่าจะโลที่สองร้อยแหละไม่ก็สองร้อยสิบเออสองร้อยสิบนะครับ สองร้อยยี่ เฮ้ย สองร้อยยี่ก็คือออกมายี่สิบโลทุกคน อันนี้อายากาศแน่นอนครับไม่ต้องสืบ นี่ ซี สอง เรียบร้อย ซี สอง แล้วทุกคน นะถ้าเกิดเราได้ยี่สิบโลรัวๆเนี่ยเรา ซี หก แน่เว้ยโอเคป่ะ สองร้อยสามสิบโลครับ The Bell what the fuck สองร้อยสี่สิบ มันออกในทุกยี่สิบโลจริงๆเว้ยทุกคนผมไม่ได้โม้ มันเป็นไปได้ยังไงวะ แล้วอายากะด้วย เฮ้ย ทุกคน อันนี้กูไม่ได้จัดฉากจริงๆนะเนี่ย แล้วทำไมคูสตีลมันเยอะจังวะโอ๊ยตกใจมิกะ เชี่ย มันเหลือร้อยสามสิบโลผมว่าผมมีหวังว่ะอันนี้คือ ซี สาม แล้วปะสิบโลถัดมาฮะอันนี้โลที่สองร้อยห้าสิบเนาะ สองร้อยห้าสิบยังไม่ออกครับสองร้อยหกสิบไป ไม่ออกว่ะทุกคนสองร้อยเจ็ดสิบฮะ ยังไม่ออกครับผมสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบไปอุ้ยไม่ออกว่ะ ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> ผมเริ่มรู้สึกว่าเราจะไม่ได้ ซี หก ว่ะแต่อย่างน้อย ซี สี่ ได้ไหมมัน ซี สี่ อยู่แล้วแหละแต่แบบอยากได้ ซี หก ว่ะสามร้อยโล <laughs> สามร้อยสิบ ไม่ออกเกินไปเกินไป สามร้อยยี่สิบ ออกแล้ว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 อายากะอายากะ <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ย what what how เชี่ยอะไรวะเนี่ย ทุกคน เฮ้ยผมอึ้งเลยว่ะไอ้เหี้ยถามจริงเฮ้ยทุกคนอายากะ ซี สี่ แล้วเว้ยผมจะได้ ซี หก วะเนี่ย ว้าวตอนแรกผมตกใจแบบใจหายเลยกูไม่ได้ ซี หก แน่กูได้ฉีฉีมันเนี่ยแล้วโลถัดไปเป็นอายากะ โอ้โห แล้วเหลืออยู่หกสิบโลกับอีกร้อยกว่าเศษเกลือเนี่ย my god ทุกคนเรายังมีความหวังฮะ จัดไปสามร้อยสามสิบโลครับยังไม่ออกฮะ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบฮะ สามร้อยหกสิบไปต้องได้แล้วป่ะ ยังไม่ได้ว่ะและสามร้อยเจ็ดสิบโลครับ ก็ยังไม่ได้ว่ะทุกคน โอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเศษเกลือเยอะ มากๆนะฮะซึ่งผมก็จะมาแลกเนาะโอ้ได้เยอะเลยว่ะ ตอนนี้เรามีอีกห้าสิบโลนะครับเท่ากับว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคลิปนี้เราเกินสี่ร้อยโลไปแบบเยอะเลยนะฮะก็ประมาณแบบเกือบสี่ร้อยห้าสิบโลเลยประมาณตอนนี้น่าจะประมาณสี่ร้อยสามสิบโลนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมสุ่มไปสามร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมกระทั่งนับต่อนับต่อเนาะ สามร้อยแปดสิบครับ อุ้ยยังไม่ออก สามร้อยเก้าสิบโลครับ ได้เดี๋ยวซูโคสเนี่ย ต้องมาแล้วอายากะ สี่ร้อยโล มาแล้วทุกคน สี่ร้อยโล เย้ และอายากะมาแล้วทุกคน ไม่หลุดเลทเว้ย ไม่หลุดเลทไม่หลุดเลทอุ้ยซูโคสตกใจด้วยอายากะอีกตัว ผมขาดอายากะตัวเดียวเนี่ยทุกคน เชี่ย อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวทุกคน แต่โลเราเหลือน้อยมากอะโลเราเหลือยี่สิบผมจะได้ปะเนี่ย เชี่ย ผมเริ่มเสียวตูดแล้วทุกคน อันนี้กี่โลแล้วเนี่ย อันนี้ประมาณ อันนี้สี่ร้อยแล้วใช่ไหมเออ สี่ร้อยสิบครับ สี่ร้อยยี่สิบหมดแล้วนะเว้ย อุ้ยไม่ได้ ชิบหายละ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ จริงจังปะเนี่ย เหลือเจ็ดโลทุกคน ต้องได้ดิ เอา ซี หก มา เอา ซี หก มา เอา ซี หก มา ไม่ เอาอายากะมา เอาอายากะมา please โอ้อย่างน้อยเราต่อได้อีกโลนึงครับ <laughs> ไม่ โลหมดแล้วทุกคน โลหมดแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสุ่มตู้ฟ้าดูเผื่อผมจะได้ตัวแบบสี่ดาวเอามาแบบ reroll ฮ่าและกูก็ไม่ได้ไง <laughs> โอ้ my god สรุปผลประกอบการนะครับ เราดูจากตัวสี่ดาวก่อนเนาะ เราได้ในส่วนของเคยา ซี หนึ่ง มาฮะ เราได้เคอร์ฉิง ซี หนึ่ง มา เราได้ดีลุกนะครับ ซี ศูนย์ โนเอลนี่เราได้ปะเออใช่เราได้โนเอลมาด้วยนะครับ แล้วก็ซูโคสนี่น่าจะเกินเกิน ซี หก ไปเลยนะฮะ เออ นะ แล้วก็เราได้ในส่วนของมิกะ ซี หก มาด้วยครับ ดีโอน่าก็ ซี หก ฮะ ตัวหน้าตู้นี่ ซี หก หมดเลยเนาะ และอายากะ ซี ห้า ครับ โอ้โห ขาด C เดียวอะขาดแค่กลุ่มดาวเดียว ไม่ ทำไม ไอ ดี หลักก็ไม่มี ซี หก ไอ ดี นี้กูยังไม่ได้ ซี หก อีกเหรอสี่ร้อยโลเลยด้วย สี่ร้อยกว่าด้วยซ้ำสี่ร้อยสี่สิบอะ โอ้ my god ทุกคน ไม่ <laughs> ทำไมผมไม่ได้ ซี หก วะ เพราะมึงเลยไอ้เครื่อง
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.